สวัสดีเช้าวันหยุดนะครับ วันหยุดวันนี้นะครับ วันนี้พา แม่บ้านนะครับ มาตัดกะเพรา นะครับวันหยุดของใครหลายคนนะแต่สวนเราไม่มีวันหยุดเลยนะครับอ่ะ ไหนเงยหน้ามาดูหน่อยสิอ้าวนึกว่าโจร <laughs> โอ้ยนึกว่าโจรมาขโมยกะเพราโว้ยเนาะมองไกลๆ ชัดเลยโจรชัดๆวันนี้เรามาทำอะไร
มาถอนหญ้ากำจัดวัชพืช
มาถอนหญ้านะวัชพืชนี่วัชพืชที่นี่เกิดจากอะไรเนี่ย
ปุ๋ยไง
ปุ๋
ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก
ยคอกนะฮะเราใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลักในส่วนของการทำการเกษตรนะครับ เป็นการลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะแต่ว่าตั้งแต่เรากลับมาทำสวนเนี่ยเราก็เน้นหนักไปที่ปุ๋ยคอกนะครับ ในการทำการเกษตรนะครับ
แต่ก่อนนี่ขี้ไก่ไง
ว่า เมื่อก่อนเราเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ก็ใช้ในส่วนของปุ๋ยขี้ไก่ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้เลี้ยงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าต้นทุนมันค่อนข้างจะสูงนะครับ เราก็เลยไม่ได้เลี้ยงนะวันนี้ตัดกะเพราได้เข่งหนึ่งเนาะ
ตัดไปด้วยถอนหญ้าไปด้วยฝนมันตกไง
เข่ง ก็หลังจากเสร็จภารกิจในการตัดก็จะมา ถอนหญ้าไปนะครับหญ้าที่มีอยู่ก็จะเป็น เนี่ยหญ้าโอ้หญ้ายาวมากเลยนะครับ จะเลยกะเพราแล้ว
ฝนมันตกเนาะ
ฝนตกตลอดนะครับช่วงนี้
หญ้าขึ้นไว
ฮะ นะครับ
ไม่รู้อันไหนหญ้าอันไหนกะเพรา
<laughs> กะเพราของสวนเรามีลักษณะพิเศษยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ใบใหญ่กลิ่นหอม
ใบใหญ่กินหอมฉุน นะครับ ต่างจากกะเพราของ
ถ้าใครไปซื้อของตลาด
ตลาดยังไง
ก็สวนเรา
<laughs> ของตลาดก็สวนเรา <laughs> ไม่แตกต่าง นะครับคือ
อ้าวใช่ปะล่ะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะถอนง่ายแล้วฝนตกเมื่อคืน
นะครับ ก็ กะเพราของสวนเรานะครับก็จะมีข้อแตกต่างจากกะเพราทั่วไปก็คือเป็นกะเพราที่ใบค่อนข้างที่จะใหญ่นี่ครับเพื่อนครับนี่ให้ดูต้นนี้ นะครับเป็นกะเพราที่ค่อนข้างที่จะใบใหญ่นะครับ แล้วก็ สวยงาม นะครับ กลิ่นหอมฉุนนะครับ คือไม่ต้องใส่เยอะแต่ได้กลิ่นกะเพราเน้นๆนะครับ ก็อันนี้ สนใจก็มาติดต่อกันได้นะคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะสนใจนะอะไรแต่
อยากได้พันเดี๋ยวเราเก็บ
ถ้าอยากได้พันธุ์อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ให้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ
พัน ขายได้นะ
นะครับเป็นเม็ดพันธุ์ของเราเองฉะนั้นคุณมั่นใจได้เลยว่าเป็นกะเพราแท้แน่นอนนะครับ วันนี้วัน หยุดนะครับ ก็มาอัปเดตสวนกะเพราให้เพื่อนๆได้ รับชมกันนะครับ กับแม่บ้านวันนี้แม่บ้านตัดเสร็จแล้วก็จะมาถอนวัชพืชทำไมไม่ถอนผักขมออกอ่ะ
ไหนเอาไว้ขายไง
ผักขมมันแก่แล้วถอนนั่นไงข้างๆมือซ้ายอ่ะ
ไหนอ่ะ อ๋อมองไม่เห็นนึกว่ากะเพรา
โอ้ตายแล้วนะครับ ก็ วันนี้เพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกเรามาโดยตลอดนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะสวนข้างบ้านปลูกผักสร้างรายได้ กับวันนี้แปลงกระเพรา ของสวนเรานะครับ ไม่ต้องปลูกเยอะแต่มีขายทุกๆวัน นะครับ วันนี้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ